แม่ขาใคร
ขาใครอ่ะ
ขาปูหรือเปล่า
ใช่ ทำไมขามันออกอย่างนั้นน่ะ น้องทำมันละเปล่าวะ
มันไถ มันดิบ กัน
นั่นตัวน้นจะไปแล้วตัวน้นเห็นเปล่า
ไหน
นู่นนู่นมันจะไปแล้วหน่อยเห็นเปล่า ไปแล้วไปแล้ว
แม่ ขาปูหรือเปล่า
ใช่ทำไมน้องทำมันขาหักอะ เอามันใส่ตะกร้าไว้สิ
มัน แม่มันดิบเอง
โหลใส่ตะกร้าไว้สิ
แม่มันดิบกัน แม่มันจะไปไหน
นั่นตัวนั้นไปอีกแล้วตัวนั้นไปอีกแล้ว นู่นนู่นไกลๆนู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว
แม่ มันมาหาน้อง
ระวังมันกัดขานะเออ นั่นตัวนั้นออกไปอีกแล้วตัวนั้นออกไปอีกแล้ว
แม่
นั่นไปอีกแล้วตัวหนึ่งไปอีกแล้วตัวหนึ่ง นู่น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 เร็ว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 
ผู้ไหน
นี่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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเร็วเร็ว นั่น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 เอาไม่ได้แล้วเอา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  เอาได้แล้วเปล่า
ไม่ได้
นั่น นั่น <laughs> จับไม่ได้แล้วเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ได้
บอกเราไม่ฟังเอายังจ้า
แม่เอาที่ปล่อยมาหน่อย